ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pes2021 นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Bruno Fernandes นี่ครับ Bruno Fernandes นะครับ Bruno Fernandes ครับส่วนสูง179อายุ29นะครับ เป็นทีมชาติโปรตุเกสนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสถิตินะครับ บรูโน่เป็นกองกลางตัวรุกหรือว่าเป็นเดอะแบ็กของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นแผน 5-2-1-2 นะครับเป็นแผนที่โคตรจะดีเลยนะครับแต่ผมก็เพิ่งจะมาเล่นเองนะครับเพราะ สปิริตก็แค่ 81 นั่นเองนะครับ ไปเจอกันในเกมเลยนะครับ Go ครับวันนี้ผมจะมาบรรยายเกมหรือว่าจะมาบรรยายรีวิว Bruno Fernandes มาราโดน่า อาเดวิโล วิอาร่า เบลิน วิอาร่าบรูโน่ หลอกหนึ่ง ปูโยสกัดได้แคมเบล วิอาร่า เบลิน หลอกหนึ่งที ตูราเนาะ วิอาร่า โอ้โหเล่นอย่างดีอะทีมอะ เบลิน สกัดได้ โอ้บอลออก โรนัลโด วิอาร่าสกัดได้ เคลียร์ วิอาร่า เปิดยาว โรนัลโดมง Bruno Fernandes คาร์ลอสเดวิโล ออกเตะครับ ปูโยเคลียร์บรูโน่ คาร์ลอสบรูโน่ ทะลุช่องลูกนี้วางงานครับโรนัลโด เคลียร์ได้ เวียร่า เบเจลินเปิดยาวครับ โรนัลโดพักสมัยกลาง โด มาราโดน่าช้า คาร์ลอสเคลียร์ได้ ให้เดวิโลบรูโน่พลิก เดวิโล โอ้หรอ ทำไมเนี่ย ปูโยเคลียร์ สายกลาง เวียร่า โรนัลโด พลิกบรูโน่ขอแล้วจังหวะนี้ว่างงานบรูโน่ เปิดลูกนี้ โอ้โหเคลียร์ได้ โย ไม่ผ่าน แคมเบล เดบิโล มาราโดน่า หมดเวลาครึ่งแรก เดบิโล มาราโดน่า โรนัลโด โรนัลโดเวียร่า เบียริน ไปบรูโน่ เปิดยาวลูกนี้ โดนเคลียร์ได้ เบียริน โรนัลโด โอ้โห Bruno Fernandes go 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 โรนัลโด เวียร่า สไลด์ เปิดยาวมาราโดน่าวิ่งมาแล้ว ส่งให้โรนัลโด ยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ มาราโดน่า เวียร่า เบลินเวียร่า แคมเบล แคมเบล เวียร่า อาเดบิโล ไปอีกแล้ว มาราโดน่า โอ้โหยิงไม่ได้ คาร์ลอสบรูโน่ จะหลุดช่องตรงนี้โรนัลโด go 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 3-0 บรูโน่ assist 2ลูกแล้ว ยิง1ลูก assist 2ลูก มาราโดน่าโรนัลโด แคมเบลเบลินแคมเบลบรูโน่ วูด ช้า เยี่ยม เดบิโลบรูโน่ เบลิน แคมเบลมาซ้อน เปิด แคมเบล คาร์ลอส โรนัลโด คาร์ลอส มาราโดน่าบรูโน่ ปุโย โอบัก เคลียร์ เอ้าไม่เคลียร์ว่ะ โอ้ตีไข่แตกจนได้ โรนัลโดอยู่ที่บอลอาเดบิโลบรูโน่บรูโน่พลิกบรูโน่ พลาดเอง หมดเวลาครึ่งหลัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ